สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยยังมีศักยภาพกับการจัดการอะไรได้โดดเด่นดีนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานยังมีความสามารถจัดการได้ดีแหละเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีสภาวะเรื่องของความเครียดที่เกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดจากญาติผู้ใหญ่เกิดจากเจ้านายที่มันอาจจะกระทบกับความเครียดในการงานสำหรับคุณนะครับอีกเรื่องหนึ่งคุณก็อาจจะต้องบริหารจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะมีเหตุต้องหมุนเงินใช้จ่ายเงินไปในเรื่องของการงานเยอะหน่อยรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภกันว่าในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยชาวลัคนาพฤษภจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะนี่เป็นการทำนายแบบรวมนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาพฤษภก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีดาวมฤตยูมาสัมพันธ์กับตัวคุณนะครับยังมีโอกาสเกิดเรื่องแปลกๆอะไรที่มันเกิดกับคุณได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมากนักเพราะดาวมฤตยูมันก็อยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับคราวนี้มาดูดาวประจำตัวของคุณดาวศุกร์เนี่ยในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้านะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะซึ่งแปลว่าความสะดวกสบายความเจริญชื่อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็เป็นช่วงที่คุณทำอะไรเนี่ยนะครับมีโอกาสกับการมีชื่อเสียงนะครับมีความสะดวกสบายกับสิ่งที่ทำได้ดีได้รับการสนับสนุนได้ดีนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยในช่วงต้นเดือนซึ่งต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาแล้วนะครับและการมีดาวอังคารที่เป็นดาวคู่มิตรกับดาวประจำตัวของคุณที่มีกำลังเด่นมากได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ร่วมกับตัวคุณด้วยเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งส่งผลดีนะครับกับการที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเองหรือการที่จะมีใครมาร่วมอะไรกับคุณนะครับก็มีส่วนกับการช่วยส่งเสริมให้มีความเจริญมีความมีชื่อเสียงได้ดีนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างเอ็นดูคุณได้ดีนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่สามดาวพุธเขาก็จะย้ายนะครับซึ่งดาวพุธเนี่ยไปอยู่ในจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ดาวเขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิดมันมีความไม่ค่อยแข็งแรงมันมีความไม่ค่อยเสถียรนะครับประกอบกับดาวพุธเองเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเดินแบบช้าๆนะครับแล้วก็จะเดินถอยหลังในช่วง ยี่สิบเจ็ด มีนาจนถึง สิบห้า เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยความหมายหนึ่งมันมาจากคำว่าปุตตะเรื่องของลูกหลานเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับดาวเนี่ยไปอยู่ในช่องลาภะจริงๆมันเป็นช่องที่ดีแต่ดาวเนี่ยมันมีความอ่อนนะครับและก็เดินไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้ศักยภาพอะไรของลูกหลานลูกลูกน้องบริวารอะไรเนี่ยดูไม่ได้เป็นดั่งใจที่คุณอยากให้เป็นนะครับประกอบกับดาวพุธไปอยู่จุดนี้ก็ต้องไปเจอกับดาวราหูเลขแปดนะครับที่ เลขสี่กับเลขแปดพุธกับราหูเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะครับดาวราหูเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณเพราะฉะนั้นเวลาจังหวะที่ดาวเรื่องลูกน้องบริวารนะครับอ่อนกำลังนะครับไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพอาจจะมีผลต่อเรื่องของการงานอะไรที่มันอาจจะทำให้มีเกณฑ์กับการสะดุดนะครับมีอุปสรรคในเรื่องของการงานอยู่ได้เหมือนกันนะครับหรือมันก็เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะต้องดูแบบ ต้องมีเรื่องของการมีปากมีเสียงนะครับอาจจะดูมีความต้องเกรี้ยวกราดพูดจาอะไรกับลูกน้องนะครับเยอะหน่อยเพราะว่าดาวพุธกับดาวราหูเวลาเจอกันมันเป็นคู่ของการมีปากมีเสียงที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องของการงานนะนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่เก้าเนี่ยดาวศุกร์ก็ย้ายขึ้นมานะครับซึ่งดาวศุกร์ไปอยู่จุดนี้เนี่ยดาวเขายังมีคุณสมบัติดีนะเพราะว่าเขายังไปได้ตำแหน่งอุจจาวิราชยังมีกำลังโดดเด่นนะครับนะครับซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวตัวคุณเวลาไปอยู่ในเรื่องของการงานแล้วเด่นแสดงว่าคุณยังมีศักยภาพกับการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานได้ดีดาวไปเจอกับดาวอาทิตย์ที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเวลาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับถึงแม้เขาจะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองแต่ดาวเนี่ยเขาได้ตำแหน่งปัสสาวะองค์เกณฑ์ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งในดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีโอกาสกับเรื่องของความมั่นคงอะไรกับเรื่องการงานที่คุณบริหารจัดการได้ดีเพราะดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เขาเป็นดาวคู่สมพลกันยังมีศักยภาพวางแผนบริหารจัดการอะไรต่างๆกับเรื่องการงานได้ดีนะครับแต่จุดที่มันอาจจะดูเป็นมุมเสียหน่อยหนึ่งก็คือดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้ต้องไปเจอกับดาวเสาร์ซึ่งศุกร์กับเสาร์เนี่ยคู่ศัตรูกันเลยมันเป็นคู่ของความทุกข์ใจผิดหวังเครียดนะครับดาวเสาร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าสุภะที่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายญาติผู้ใหญ่นะครับซึ่งพอไปอยู่จุดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาที่ต้องทำงานเนี่ยคุณมีศักยภาพดีแหละแต่ว่าเวลาการที่ต้องทำอะไรร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับมันอาจจะมีเหตุให้เกิดความกดดันความเครียดที่เกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ ส่งผลกับการทำงานของคุณด้วยเหมือนกันนะครับหรือในจุดมุมที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือดาวศุกร์เนี่ยอีกความหมายหนึ่งเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริและไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์ที่เป็นคำว่าสุภะที่แปลว่าญาติผู้ใหญ่มันก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของความเครียดที่เกิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ความห่วงความกังวลหรือต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของการมีอุบัติเหตุของท่านเนี่ยนะครับก็ต้องไปใส่ใจในจุดนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวพอวันที่ สิบสี่ ดาวอาทิตย์ย้ายและ สิบห้า ดาวอังคารย้ายซึ่งดาวอังคารย้ายมาเนี่ยนะครับเป็นจุดดีกับดาวตัวคุณนะครับดาวอังคารเป็นเรื่องของคำว่าปัตตนินะครับอ่ะยังมีเกณฑ์ที่ถ้าเกิดมีใครมาร่วมอะไรในงานของคุณเนี่ยก็ยังมีส่วนกับการส่งเสริมกับคุณได้ดีเพราะเขาเป็นคู่มิตรกันเพียงแต่ว่าดาวอังคารก็ต้องไปเจอกับดาวเสาร์ซึ่งคู่นี้เนี่ยก็เป็นคู่ของการปะทะนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเรื่องของผู้ใหญ่เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับงานคุณก็ต้องไประวังการปะทะในจังหวะนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบเหมือนเครียดแล้วอาจจะเกิดความกดดันการปะทะนะครับความหมายหนึ่งเนี่ยนะครับดาวอังคารมาจากคำว่าวินาศมันอาจจะแบบเป็นช่วงที่เครียดกดดันไม่ยอมแล้วก็อาจจะแบบมีเกณฑ์กับการปะทะกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายได้เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ก็ต้องไประวังในเรื่องของการมีอุบัติเหตุอะไรเพิ่มขึ้นเพราะทั้งดาวศุกร์และดาวอังคารเนี่ยไม่ค่อยส่งผลดีกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับชาวลัคนาพฤษภในช่วงนี้ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้เนี่ยช่วงต้นเดือนนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับดาวการเงินของคุณเนี่ยยังไปอยู่ในเรื่องของการงานนะครับซึ่งข้อดีก็คือดาวเนี่ยไปสัมพันธ์กับดาวที่ดีสัมพันธ์กับดาวเสาร์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสุภะเรื่องของการสนับสนุนนะครับเรื่องของสปอนเซอร์การช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับแสดงว่าช่วงที่ดาวพุธอยู่ตรงจุดนี้ หนึ่งถึงสาม เนี่ยมันยังมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ดีนะครับอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าพันธุเรื่องของอสังหานะครับที่ดาวเนี่ยได้องค์เกณฑ์ก็ยังมีโอกาสช่องทางการเงินอะไรกับด้านนั้นได้อยู่เหมือนกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่สามดาวพุธย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิดนะครับก็อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นว่าตำแหน่งนี้ดาวพุธมันมีความอ่อนกำลังมันมีความไม่เสถียรเพราะฉะนั้นในมุมที่อาจจะไม่ค่อยดีหน่อยก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมันอาจจะมีความไม่ค่อยต่อเนื่องและช่วงนี้นะครับและถ้ามันจะได้อะไรมาเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรที่มันดูแบบยิบยิบย่อยๆเวลาดาวได้ตำแหน่งนิดเนี่ยนะครับมันจะแปลว่าเล็กๆน้อยๆย่อยๆนะครับซึ่งดาวเนี่ยยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะมันแปลว่ามันยังมีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามาแต่มันอาจจะได้แบบเล็กๆน้อยๆนะครับแถมดาวพุธเนี่ยเขาจะเดินแบบช้าๆแล้วก็จะ ถอยหลังนะครับในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสิบห้า เมษายนเพราะฉะนั้นเวลาดาวการเงินเดินถอยหลังมันมีเกณฑ์ที่จะมีความล่าช้าการเข้ามาได้ล่าช้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องบริหารเรื่องของเวลาอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินสำหรับชาวลัคนาพฤษภมากหน่อยนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือการที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยต้องไปเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูกันแต่มาจากเรื่องของการงานในขณะที่โดยหลักๆเนี่ยดาวการงานอยู่กับดาวเกตมันดูมีโอกาสกับการหลากหลายเรื่องของงานหรือมันจะต้องมีเรื่องของการหมุนเวียนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเยอะอยู่แล้วนะครับมันอาจจะเป็นจังหวะที่ก็มีเหตุอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการงานเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนหรือความหลากหลายของงานที่เข้ามาซึ่งมันจำเป็นต้องใช้เงินด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายถ้ามันจะใช้อะไรเนี่ยก็อาจจะไปใช้กับเรื่องของการเงินแต่มันมีเกณฑ์ที่การเงินมันจะมีความล่าช้ากับการได้เข้ามาแต่ยังมีโอกาสได้อยู่เพราะมันยังอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นการบริหารจัดการแล้วว่าคุณจะเอาจุดไหนมาหมุนกับการใช้ในเรื่องของการงานซึ่งเดี๋ยวพอวันที่ เก้านะครับดาวศุกร์ก็ย้ายมานะครับดาวศุกร์นอกจากเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณนะครับดาวศุกร์อีกความหมายนึงมันมาจากคำว่าอรินะครับ อริแปลว่าหนี้สินก็ได้ถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินพอมันไปเจอกับดาวเสาร์มันเครียดนะครับมันเป็นคู่ของความเครียดเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะมีสภาวะที่คุณจะต้องเครียดกับเรื่องของหนี้สินก็ได้นะครับในจังหวะนี้และก็ถ้าคาดหวังว่าจะมีคนช่วยเหลือหรือเปล่าเนี่ยดาวผู้หลักผู้ใหญ่ดาวคนสนับสนุนคนช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยถูกกันในจังหวะนี้เพราะฉะนั้นคนช่วยเหลือก็ไม่ค่อยมีด้วยในช่วงนี้อาจจะดูเครียดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่สิบสี่นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณในช่องลาภะที่แปลว่าโชคลาภซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับมาจากเรื่องอสังหามาจากเรื่องของครอบครัวพี่น้องนะครับดาวพ่อแม่ดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชซึ่งมีกำลังเด่นดีเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีโอกาสที่จะได้เงินอะไรนะครับที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาเนี่ยมันมีโอกาสกับการมีโชคลาภมีความสำเร็จและส่งผลดีกับเรื่องการเงินได้เหมือนกันแต่เวลาดาวการเงินมันอ่อนย่อยๆเล็กๆน้อยๆอย่างนี้และเดินช้าเนี่ยนะครับมันอาจจะมีเกณฑ์กับการได้เป็นลักษณะของการมัดจำก่อนอาจจะยังไม่ได้เป็นการสำเร็จจ่ายทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับมันก็อาจจะมีผลที่ไปเสริมกับด้านการเงินในมุมนั้นขึ้นมาได้บ้างนะครับ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวราหูนะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวการงานของคุณก็ยังไปอยู่ในช่องโชคลาภนะและข้อดีก็คืออยู่ร่วมกับดาวเกตที่เวลาอยู่ร่วมกันมันก่อให้เกิดการหมุนเวียนอะไรต่างๆกับเรื่องของการงานนะครับมันมีความหลากหลายได้ดีนะครับดาวยังไปอยู่ในช่องโชคลาภแปลว่ามันยังมีเกณฑ์กับการที่มีงานอะไรต่างๆเข้ามานะครับยังได้รับงานอะไรต่างๆเข้ามาได้ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวดาวมันก็จะมีเกณฑ์กับการย้ายซึ่งมันก็จะมีอะไรที่มันกระทบกับเรื่องการงานด้วยเหมือนกันนะครับแต่โดยหลักๆการมีดาวเสาร์ที่เป็นดาวใหญ่นะครับที่มาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าเรื่องของความก้าวหน้าความเจริญผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาอยู่ในเรื่องงานเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องมาสัมพันธ์มาช่วยงานหรือคุณยังได้รับการสนับสนุนอยู่นะครับแต่อารมณ์มันจะต่างกันไปนะคือในช่วงของต้นเดือนเนี่ยการที่มีดาวพุธนะครับที่เป็นเรื่องของการเงินมาอยู่ในช่องการงานและอยู่กับดาวการสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีเนี่ยมันเป็นคู่สมพลกันเนี่ยมันถือว่าช่วงก่อนวันที่สามเนี่ยโอกาสกับการจะได้รับการอนุมัติอะไรที่เกี่ยวกับการเงินสนับสนุนโปรเจกต์หรืองบการเงินอะไรต่างๆในงานเนี่ยมันยังมีโอกาสกับการเกิดขึ้นได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวพอวันที่สามไปแล้วเนี่ยดาวพุธที่ย้ายไปไปอยู่ตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นจังหวะที่ดาวการเงินมันอ่อนและไปสัมพันธ์ไม่ดีกับดาวการงานเนี่ยมันก็อาจจะทำให้โอกาสกับการที่จะได้รับการสนับสนุนอะไรเกี่ยวกับด้านงบการงานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะดูยากขึ้นนะครับและยิ่งประกอบกับเดี๋ยวพอ วันที่เก้าดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในช่องการงานซึ่งจริงๆดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวตัวคุณนะอยู่จุดนี้ดาวมันมีกำลังเด่นนะครับนั่นหมายความว่าคุณมีศักยภาพดีกับการทำงานนะครับแต่ข้อเสียก็คือดาวศุกร์ดาวตัวคุณเนี่ยต้องไปเจอกับดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ก็มีเกณฑ์กับการจะต้องมาร่วมงานมาสัมพันธ์ในงานของคุณอยู่แล้วแต่ศุกร์กับเสาร์มันเป็นคู่ศัตรูกันมันกลายเป็นว่าไอ้เดือนนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะดูรู้สึกอึดอัดรู้สึกกดดันจากเจ้านายจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมในงานของคุณนะครับแต่คุณยังมีศักยภาพกับการบริหารจัดการการทำงานของคุณอย่างเดียวเนี่ยทำได้ดีนะเพราะดาวอาทิตย์ที่สัมพันธ์กับดาวศุกร์ที่เป็นคู่สมพลกันในช่องการงานเนี่ยดาวอาทิตย์มาจากคำว่าพันธุมันแปลว่าความมั่นคงก็ได้ดาวเนี่ยมันได้องค์เกณฑ์อยู่ในเรื่องของอ่าการงานก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับจุดหนึ่งที่อาจจะมองในมุมที่เป็นผลเสียกับเรื่องการงานด้วยก็คือดาวพุธเนี่ยอีกความหมายหนึ่งเนี่ยมันมาจากคำว่าปุตตะที่แปลว่าลูกน้องบริวารดาวมันมีศักยภาพอ่อนนะครับอาจจะทำให้ศักยภาพของลูกน้องบริวารดูไม่ได้ดังใจคุณไม่อยู่ในมาตรฐานนะประมาณแบบนี้และดาวไปสัมพันธ์ไม่ดีกับดาวการงานมันก็เลยมีผลกระทบกับเรื่องของการงานนะครับทำให้เกิดความล่าช้าอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับและเดี๋ยวพอวันที่ สิบสี่ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามานะครับซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุเรื่องของความมั่นคงเรื่องของครอบครัวนี่แหละแต่บังเอิญเนี่ยดาวเนี่ยมันมาสัมพันธ์กับดาวราหูที่เป็นดาวการงานแล้ว อาทิตย์กับราหูเนี่ยเขาเป็นคู่ของความแปรปรวนความไม่แน่ไม่นอนเวลามาสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเออมันก็มีโอกาสกับเรื่องของการงานเนี่ยที่มันจะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่หรือต้องคอยพลิกแพลงอะไรที่มันอาจจะต้องเกิดขึ้นเหมือนกันมันยังมีความไม่แน่ไม่นอนกับเรื่องของการงานที่ได้เข้ามานะครับในช่วงนี้มันก็จะดูมีความปั่นป่วนกับเรื่องของการงานหน่อยหรือจริงๆเวลาอาทิตย์กับราหูเจอกันเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันมีโอกาสกับการจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ก็ได้นะพันธุแปลว่าที่อยู่อาศัยอะไรแบบนี้นะครับและไปสัมพันธ์กับงานมันอาจจะต้องไปทำงานในจุดอื่นในที่อื่นที่จะต้องแบบมีเรื่องของการไม่ได้อยู่กับที่นะครับก็จะเป็นมุมดีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยถ้าจังหวะในช่วงที่ดาวที่ย้ายมาตั้งแต่ สิบสี่ ไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่ได้มีเกณฑ์จะต้องไปทำงานที่อื่นหรือมีเกณฑ์กับการเ, เดินทางไปที่อื่นอะไรแบบนี้นะครับก็ถือโอกาสกับการจัดเปลี่ยนโต๊ะอะไรซะบ้างก็ได้นะครับโต๊ะทำงานนะครับอย่างน้อยมันจะได้ดูเหมือนกับว่าเป็นการเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเกิดกับเรื่องของการงานบ้างมันจะได้ไม่ได้ดูมีความแปรปรวนหรือวุ่นวายมากนักนะครับและเดี๋ยวพอวันที่ สิบห้า ดาวอังคารก็ย้ายมาด้วยซึ่งจังหวะช่วงนี้เนี่ยดาวอังคารมาเจอกับดาวเสาร์มันเป็นคู่ของการปะทะเนาะมันก็กลายเป็นจุดที่แบบต้องระวังการมีปัญหากับ หัวหน้ามากขึ้นด้วยนะครับคือเดิมเนี่ยมันเครียดมันกดดันและแต่คุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกถึงการแบบจะแบบจะปะทะอะไรแบบนี้นะครับแต่พอดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับดาวอังคารมันกับดาวเสาร์มันเป็นคู่ของการปะทะมันอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบพร้อมไฟพร้อมปะทะนะครับและบางทีอาจจะกระตุ้นกับการอยากหยุดอยากพักงานนิ่งๆเลยนะครับเพราะดาวอังคารความหมายหนึ่งมันมาจากคำว่าวินาศด้วยซึ่งพอมันมาสัมพันธ์กันนะครับในเรื่องของการงานดาวการงานเองก็ต้องเจอดาวคู่ศัตรูมันอาจจะแบบทำให้คุณเองเนี่ยดูจะเครียดหรืออยากจะหยุดงานไปเลยได้เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่ามันมีมุมดีไหมอ่ะนะครับอย่างน้อยดาวอังคารเนี่ยเวลามาอยู่จุดนี้เนี่ยมันได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขมันก็มีกำลังดีนะครับและถ้ามองว่าดาวอังคารเนี่ยนะครับมาจากคำว่าวินาศงานในสายที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะเข้ามากับเรื่องของการงานได้เพียงแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเกิดคุณทำอะไรเองนะครับหรือแม้แต่มีคนมาร่วมเนี่ยยังมีส่วนดีกับเรื่องของการงานเพราะมันเป็นคู่มิตรกันเพียงแต่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคนสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายเองเนี่ยมันมีโอกาสกับการสร้างความเครียดสร้างความกดดันนะครับสร้างความอึดอัดให้กับคุณเวลาทำงานร่วมกันมากหน่อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่จำเป็นจะต้องสัมพันธ์อะไรในจังหวะนี้หรือไม่ได้คาดหวังการสนับสนุนหรือการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าห่วงนะครับสำหรับในเรื่องของการงาน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในช่วงเดือนนี้เนี่ยวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะครับดาวความรักของคุณเนี่ยก็จะอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะและดาวเนี่ยมีกำลังเด่นมากเลยนะครับแปลว่าถ้าเกิดคนมีคู่นะคู่คุณก็จะมีศักยภาพโดดเด่นได้ดีดาวเนี่ยไปเด่นในคำว่าสุภะคู่คุณเองเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์กับการ ได้รับการโปรโมทอะไรต่างๆหรือได้รับเกียรติรางวัลอะไรต่างๆนะครับมีชื่อเสียงโดดเด่นได้ดีในจังหวะนี้เลยนะครับซึ่งข้อดีก็คือในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเนี่ยการที่ดาวตัวคุณเนี่ยก็อยู่ร่วมกับดาวคู่ของคุณด้วยซึ่งเป็นคู่มิตรที่ดีแล้วก็ไปอยู่ร่วมกันในคำว่าสุภะแปลว่าคู่คุณเองเนี่ยนอกจากเขาจะมีความโดดเด่นของเขาถ้าเขามาร่วมอะไรกับคุณหรือมาทำอะไรร่วมกันช่วยกันเนี่ยนะครับมันก็มีส่วนกับการช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ดีทำให้มีเกณฑ์กับการเกิดความเจริญเกิด มีชื่อมีเสียงอะไรต่างๆได้ดีทั้งคู่เลยถือว่าเป็นจุดที่ดีคู่ส่งเสริมกับคุณได้ดีนะครับและเดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายนะครับวันที่สามดาวพุธย้ายวันที่เก้าดาวศุกร์ย้ายและวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายอ่ะพอวันที่สิบห้านะครับตอนกลางคืนและดึกๆนะครับดาว อังคารก็ย้ายมาด้วยนะครับคราวนี้ดาวความรักของคุณเนี่ยก็ยังมาอยู่ในเรื่องของการงานและดาวมีกำลังเด่นนั่นหมายความว่าเขาเองก็ยังมีศักยภาพกับการจัดการเรื่องการงานอะไรของเขาได้โดดเด่นดีนะครับและดาวก็มาสัมพันธ์กับดาวตัวคุณอีกซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นคู่มิตรกันและก็มาเจอกันในเรื่องการงานแปลว่าถ้าเขามาช่วยมาร่วมในงานของคุณเขาก็ยังมีศักยภาพกับการช่วยจัดการนะครับกับเรื่องของการงานได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าดาวอังคารก็ต้องไปเจอกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าเขาเองนะครับคู่คุณเขาก็มีเกณฑ์กับการต้องเอ่อระมัดระวังที่จะมีความขัดแย้งมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายของเขาเหมือนกันในจังหวะนี้หรือบางทีการมาร่วมในงานกับคุณก็คุณก็อาจจะต้องระวังเขาจะไปขัดแย้งกับเจ้านายคุณได้เหมือนกันนะครับก็เหมือนกับในช่วงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ต้องสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายอะไรเนี่ยนะครับถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือการมาช่วยร่วมกันอะไรในเรื่องการงานเนี่ยก็ยังค่อนข้างส่งผลดีนะหรือถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับอ่ะก็อาจจะต้องระวังนอกจากเขาเองอาจจะมีเกณฑ์กับการเครียดกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาเขาเองก็อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบมีเรื่องอะไรให้มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายของคุณด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ก็อาจจะเป็นจุดที่ระวังไว้บ้างก็ดีนะครับคือเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยดาวอังคารมาอยู่จุดนี้นะครับดาวมันได้องค์เกณฑ์เหมือนกันมันมีศักยภาพมันมีความแข็งแกร่งมันเหมือนกับคู่ของคุณเขามีศักยภาพดีแหละเพียงแต่ว่าพอดาวมันแข็งในจังหวะนี้เนี่ยแล้วมาเจอกับดาวผู้หลักผู้ใหญ่มันเหมือนเวลามันมีเหตุการณ์มันมีเรื่องอะไรเนี่ยนะครับคู่ของคุณเขาจะไม่ค่อยยอมเขาจะดูแข็งและเขาจะเหมือนแบบเออเหมือนกับจะพร้อมปะทะเลยอะนะครับอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องยอมหรือยอมฟัง ยอมฟังผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับก็อาจจะมีผลให้คุณก็ต้องไปเครียดกับเรื่องระหว่างคู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณได้เหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้สำหรับคนโสดถือว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับการที่ดาวช่วงหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยนะครับที่ดาวความรักเด่นมากแล้วก็ไปอยู่ในภพสุภาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะจริงๆดาวศักยภาพดาวความรักของชาวพฤษภเนี่ยดีเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดจะมีเกณฑ์กับการพบเจอใครเนี่ยถือว่าจะได้ พบเจอคนที่มีศักยภาพสูงมีความโดดเด่นนะครับยิ่งในช่วง หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยอยู่ในภพสุภาเนี่ยมีเกณฑ์กับการเป็นคนโดดเด่นมีศักยภาพมีชื่อเสียงได้ดีเลยและก็ดูเข้ากับคุณได้ดีส่งเสริมกับคุณได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวพอวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยที่ดาวอังคารย้ายไปอยู่จุดนี้เนี่ยนะครับต้องไปเจอกับดาวเสาร์ซึ่งดาวอังคารกับดาวเสาร์มันเป็นคู่ของการปะทะกันมันอาจจะทำให้คนที่คุณพบเจอเนี่ยนะครับอาจจะมีดูมีความอารมณ์รุนแรงหน่อยคือศักยภาพยังเด่นนะเพราะดาวยังได้องค์เกณฑ์แล้วก็ยังสัมพันธ์ดีกับคุณและเพียงแต่ว่า ดาวเสาร์เจอกับดาวอังคารเนี่ยนะครับมันเป็นคู่ปะทะนั่นหมายความว่าคนที่คุณเจออาจจะไปดูมีความมีอารมณ์รุนแรงหน่อยนะครับมีความ หวาดระแวงอาจจะเป็นคนขี้หึงหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันมาจากคำว่าสุภะซึ่งมันหมายถึงความไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะครับมันก็อาจจะส่งผลให้คนที่พบเจอนะครับดูจะเป็นคนขี้หึงหน่อยจะถือว่าศักยภาพดีนะอาจจะเจอจากเรื่องของการทำงานก็ได้แต่ในมุมที่อาจจะดูว่าไม่ดีก็คือถ้าคนที่คุณพบเจอในช่วงนี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งพาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าดาวความรักกับดาวผู้ใหญ่มันไม่ถูกกันในจังหวะนี้ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวเนี่ยยังได้ตำแหน่งราชาโชคแต่ไปอยู่ในคำว่าวินาศนะครับแปลว่ามันก็อาจจะต้องคอยพลิกแพลงเพื่อให้เกิดความสำเร็จลาภผลอะไรต่างๆนะครับยกเว้นว่าใครที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศด้านออนไลน์ด้านสายมูนะครับมันก็ยังมีเกณฑ์กับการมีโชคลาภกับเรื่องนั้นได้ดีนะครับเพราะว่าในเดือนนี้ถ้าดูจากดาวพฤหัสดาวโชคลาภของคุณเนี่ยดาวเขายังเดินอยู่ในฤกษ์ที่ดีดาวเขาเดินดีเดินเร็วนะครับมันก็ยังมีโอกาสกับการมีลาภผลอะไรเกี่ยวกับด้านนั้นได้ดีอยู่นะครับ และในช่องโชคลาภเองเนี่ยนะครับก็ยังมีดาวราหูที่เป็นดาวการงานมาอยู่ในช่องโชคลาภแปลว่ามันยังมีโชคลาภมีความสำเร็จหรือการได้มาจากเรื่องของการงานได้ดีอยู่การมีดาวเกตอยู่ร่วมด้วยอีกทั้งเดือนเนี่ยนะครับก็ถือว่าก็ยังเป็นเดือนที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีส่วนกับการดลจิตดลใจให้เกิดความสำเร็จให้เกิดลาภผลกับคุณได้ดีนะครับก็ยังเป็นเดือนที่เหมาะกับการบนบานศาลกล่าวอะไรได้ดีแหละนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอดาวพุธที่เขาย้ายเข้ามานะครับตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องและบริวารแต่ดาวเนี่ยมันอ่อนกำลังและมาเจอกับดาวราหูนะครับที่เป็นเรื่องของการงานมันก็มีผลอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของการงานที่จากศักยภาพของลูกน้องบริวารทำให้การสำเร็จอะไรกับเรื่องของการงานมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการติดขัดไปบ้างเพราะมันไปกระทบกับเรื่องของการงานโดยหลักนะครับ และจริงๆดาวพุธเนี่ยที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมาอยู่ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยจริงๆมันก็ควรจะต้องมีเรื่องของการได้เงินได้ทองอะไรเข้ามาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าดาวตำแหน่งนี้มันอ่อนและมันเดินช้านะครับและเดี๋ยวมันจะเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นการได้เข้ามาในเรื่องของเงินนะครับมันก็ยังได้แหละแต่ว่ามันก็จะได้เป็นแบบยิบยิบย่อยๆอะไรแบบนี้นะครับหรือมันก็จะมีเกณฑ์กับการล่าช้ากับเรื่องการเงินเหมือนอย่างที่พูดไปในหัวข้อการเงินนั่นแหละแต่ว่ามันก็ยังมีเกณฑ์ได้เพราะมันมาอยู่ในช่องโชคลาภเนี่ยแหละนะครับและเดี๋ยวพอ วันที่ สิบสี่ นะครับดาวศุกร์ย้ายวันที่ เก้า วันที่ สิบสี่ ดาวอาทิตย์ย้ายก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องของโชคลาภนะครับซึ่งดาวอาทิตย์มาจากคำว่าพันธุการเรียนการศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาที่ดินบ้านรถนะครับดาวมาอยู่ในช่องโชคลาภและเด่นมันแปลว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสกับการได้รับอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดในเรื่องของการเรียนการศึกษาคุณก็จะมีโอกาสกับการสำเร็จกับเรื่องของการเรียนการศึกษาได้ดีนะครับเพราะดาวเนี่ยเด่นได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเลยแต่ข้อเสียนิดนึงก็คือการที่มันต้องไปเจอดาวราหูซึ่งปกติดาวอาทิตย์เนี่ยเด่นนะครับแต่พอไปเจอดาวราหูมันยังมีความไม่แน่นอนมันยังมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาที่มีแนวโน้มกับการจะได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็ยังต้องเผื่อใจกับเรื่องของการต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะครับอาอาจจะเรื่องของการมีเกณฑ์กับการเกิดการเปลี่ยนแปลงบางส่วนบ้างก่อนที่จะได้มาอะไรเนี่ยนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องด้านอสังหาที่คุณคาดหวังเรื่องที่เรื่องทางเรื่องการขายอะไรแบบนี้นะครับมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จได้ดีแต่ก่อนหน้านั้นมันอาจจะต้องเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเพราะจากองค์ประกอบของคุณเนี่ยดาวโชคลาภมันก็ไปอยู่ในคำว่าวินาศมันจะต้องเจอการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเหมือนกันนะครับก็ไปไปมีผลในลักษณะนั้นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับด้านอสังหาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเวลาที่คุณมีแนวโน้มกับการตกลงว่าจะได้อะไรเนี่ยคุณก็ควรจะต้องรีบกระชับทำข้อตกลงทำสัญญาให้ดีเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไประวังว่าเออมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามันไปอยู่ในช่องนี้แน่นอนคุณยังมีโอกาสสำเร็จโชคลาภอะไรกับด้านนั้นเพียงแต่ว่าเรื่องของการเงินมันมีเกณฑ์กับการได้ช้าหน่อยอะไรแบบนี้ก็ต้องไปบริหารหรือก็อย่างที่บอกครับก็ต้องทำอะไรให้มันกระชับกระชับแล้วก็รวดเร็วสำหรับคุณ สำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับในเดือนนี้เนี่ยการมีดาวเกตอยู่ในช่องโชคลาภสำหรับคุณนะครับก็เป็นเดือนที่มีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะมันมีเกณฑ์ที่จะแบบเออฝันแม่นมีลางสังหรณ์อะไรกับเรื่องด้านนั้นได้ดีนะครับแต่ถ้าจะมีองค์ประกอบอื่นมาส่งเสริมกับเรื่องของโชคลาภเนี่ยเดี๋ยวพอในช่วงวันที่ สิบสี่ ไปแล้วเนี่ยการที่ดาวอาทิตย์มาอยู่ในจุดนี้เนี่ยและเด่นมากดาวอาทิตย์มาจากคำว่าพันธุเนี่ยนะครับซึ่งแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเลขบ้านเลขรถเนี่ยมันมีโอกาสกับการเอื้อให้เกิดในเรื่องของโชคลาภกับคุณได้เหมือนกันแต่ก็อาจจะต้องเผื่อใจนะเพราะว่าเวลาดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันต้องไปเจอดาวราหูซึ่งมันยังมีความไม่แน่ไม่นอนเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้ออะไรอย่าลืมกับการพลิกแพลงที่มันจะ เพิ่มโอกาสหน่อยเพราะราหูกับอาทิตย์เจอกันมันต้องเปลี่ยนแปลงและดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในวินาศมันก็ต้องปรับพลิกแพลงอะไรอยู่แล้วนะครับก็มีเกณฑ์เพียงแต่ว่าข้อระวังก็คือดาวพุธที่มันไปถอยหลังในเรื่องโชคลาภเนี่ยเวลาได้เงินอะไรมันอาจจะได้ไม่ค่อยเต็มที่หน่อยก็ต้องเผื่อใจหน่อยละกัน